บุญชัยฮาร์ดแวร์ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับเทวัตร้านบุญชัยฮาร์ดแวร์นะครับ บุญชัยฮาร์ดแวร์ก่อตั้งมาประมาณเกือบ 20 ปีแล้วครับ แล้วก็เป็นที่รู้จักกันในอำเภอพนมสารคามนะครับ พวกเราเป็น generation ที่ 2 ที่ไม่คอยดูแลและพัฒนาร้านบุญชัยฮาร์ดแวร์นะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับทำให้เรารู้ว่าปัญหาที่ลูกค้าของเราซีเรียสมากๆ ก็คือการเสียเวลาอย่างมากที่ต้องตระเวนหาสินค้าฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์ช่างอุปกรณ์การเกษตร บางท่านเนี่ยตระเวนทั่วทั้งอำเภอยังไม่ได้ของที่ต้องการเลยนะครับ ด้วยปัญหานี้เองนะครับทำให้หลายปีที่ผ่านมาร้านบุญชัยฮาร์ดแวร์ได้พัฒนาระบบการจัดการสินค้า ให้มีจำนวนสินค้ามากที่สุดนะครับ เพราะผมรู้ว่าเวลาของท่านคือสิ่งที่สำคัญมากนะครับ นอกจากนี้เรายังได้ขยายธุรกิจให้ครอบคลุมสินค้าทุกประเภทนะครับ ไม่ว่าเป็นอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์ช่าง อุปกรณ์ไฟฟ้า แล้วก็อุปกรณ์เกษตรนะครับทำให้ลูกค้าที่มาร้านบุญชัยฮาร์ดแวร์ร้านเดียวจบครบทุกงานช่าง นะครับ ถึงไม่มีก็หาให้ท่านได้ ถึงไม่ใช่ก็ใกล้เคียงนะครับ และปัจจุบันร้านบุญชัยฮาร์ดแวร์ได้มีบริการเพิ่มเติมคือรับสั่งสินค้าอุปกรณ์การช่างอะไหล่โรงงานอะไหล่เครื่องจักรจากต่างประเทศ โดยเฉพาะในอาลีบาบานะครับ บุญชัยฮาร์ดแวร์มีชิปปิ้งที่สามารถนำเข้าสินค้าได้จากทั่วโลกทุกมุมโลกเลยนะครับทำให้ลูกค้าได้ประหยัดทั้งเวลาแล้วก็เงินทุนอย่างมาก สิ่งที่พวกเรายึดมั่นเสมอมาคือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าของเราได้ประโยชน์สูงสุด ได้ของกลับไปครบที่สุด ประหยัดเวลาที่สุดนะครับ แล้วก็ประหยัดเงินมากที่สุด บุญชัยฮาร์ดแวร์มีซัพพลายเออร์มากกว่า 300 บริษัททั่วทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเลยนะครับ นอกจากนี้เรายังใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ รวมทั้งซอฟต์แวร์ แล้วก็ การใช้เทคโนโลยี AI เริ่มเข้ามาจัดการบริหารคลังสินค้า เพื่อให้ลูกค้าได้ประโยชน์สูงสุด ได้สินค้าครบมากที่สุดนะครับ รวมทั้งเรามีช่องทางโซเชียลมีเดียครบ Facebook Line TikTok YouTube และอีกไม่นานนะครับ ในช่อง TikTok กับ YouTube ของเราจะมีคลิปสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์นะครับ ในเรื่องเครื่องมือช่าง อุปกรณ์ไฟฟ้า การใช้งาน หรือแม้แต่การซ่อมเบื้องต้น เพื่อให้ลูกค้าได้นำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะครับ หรือถ้าท่านต้องการว่าไม่แน่ใจว่าที่ร้านเรามีสินค้าที่ท่านต้องการไหมโทรมาเลยครับ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คอยหาสินค้าให้กับท่าน และจะบอกท่านว่ามีหรือไม่มี ถ้าไม่มีจะหาให้ท่านได้ยังไงนะครับ เพื่อให้ท่านเนี่ยได้ประหยัดเวลามากที่สุดนะครับ บุญชัยฮาร์ดแวร์มาก็ง่ายนะครับ อยู่ในตัวเมืองพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราแค่ท่านแค่ search หาดูก็เจอแล้วครับ ร้านบุญชัยฮาร์ดแวร์จะบอกกับท่านอย่างนี้ว่า ตั้งแต่นี้ต่อไปร้านบุญชัยฮาร์ดแวร์จะไม่เหมือนเดิม เพราะเรารู้ว่าเวลาของคุณคือสิ่งที่สำคัญ และเวลาของคุณคืองานของเรา แค่คุณมาถึงที่ประตูเดี๋ยวฮิวัตจะดูแลท่านเองครับ ขอบคุณมากครับ